เฮ้ย เฮ้ย มีตัวอะไรเดินด้วย เฮ้ย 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 เฮ้ ตอนนี้นะคะ เราก็ข้ามป่ามาอีกป่าหนึ่งแล้วนะ เอ๊ะ แล้วตรงนี้มันป่าอะไรอ่ะ ป่าหมูกระทะเหรอ เฮ้ย หมูกระทะไดโนเสาร์ เอ้ย ก็แสดงว่ามันก็เป็นป่าที่มีไดโนเสาร์อะสิ เอ๊ะ แล้วเราจะเจอแม่ของมันไหมอะเนี่ยเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว นั่นไง เห็นหรือยัง มีไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้ด้วย ไปดูกันดีกว่าไป มันเป็นตัวตัวอะไรก็ไม่รู้อะ เราก็ต้องเสี่ยงดูนะว่ามันจะเจอแม่มันหรือเปล่า มันมีตัวเนี้ย ไทรเซอราทอปส์แน่ๆเลย ไทรเซอราทอปส์เอาจริงๆด้วยนี่ตัวเนี้ย ไทรันโนซอรัส หุยมันกำลังจะสู้กัน เอ๊ะ ทำไมมันสู้กันล่ะ มันแย่งไข่กันหรือเปล่าเนี่ย ตัวนี้มันเป็นตัวกินพืชใช่ไหม เฮ้ย งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าป๊าป๊า เดี๋ยวเราลองเอาไข่มาให้ไอ้ตัวนี้มันฟักเนี่ย ไอ้ตัวไทไทรเซอราทอปส์ <laughs> ไปลูกไป ไปวางใต้ใต้พุงมันนะลูก วางไว้ตรงเนี้ย เออ หนูเป็นคนช่วยเอง หนูจะช่วยฟักไข่ โอ้ วางไว้แล้วครับ วาง วางตั้งไว้ใช่ไหม <laughs> โอ้
Okay.
จะได้ฟักง่าย โอ้ อันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านไดโนเสาร์นะคะ เออ ต้องวางตั้งไว้มันจะได้ฟักง่าย <laughs> ระหว่างที่รอมันฟักไข่เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันดีกว่า ว่ามันมีตัวอะไรให้เราดู อ๋อมีฝั่งนู้นด้วยใช่ไหม อันนี้มันกำลังฟักเลยอ่ะ มันเป็นลูกของฝั่งไหนเนี่ย ฝั่งนี้ โอ้ ใช่ โอ้ ไอตัวนู้นมันจะมาแย่งแน่เลยน่ะ กำลังฟักเลย อุ๊ย น่ารักจังเลย เอาไปเลี้ยงที่บ้านไหมคะ เฮ้ย เฮ้ย มันจะคาบกัดขึ้นไปบนฟ้าหรือเปล่าเนี่ย นู่น ตรงนู้นมีอีกตัวหนึ่งนะ นู่นน่ะ อุ้ย มันกำลังอ้าปากอยู่เลยอะ เหมือนว่ามันกำลังจะกินเราหรือเปล่าอะ ตัวนี้ฟันใหญ่มาก แหลมปิ้ง โอ้ย นู่น หางยาวไปฟาดไปถึงยอดไม้นู่นเลยอะ โอ้ ตัวนี้ชื่อว่า spinosaurus เฮ้ยทุกคน ได้ยินเสียง เสียงเหมือนเหมือนไดโนเสาร์ตรงนี้ป่ะ ไม่ใช่ไอตัวนี้ใช่ไหม ไม่ใช่เสียงไอตัวนี้ใช่ไหม ไหนมาจากทางไหนอะ ทางนู้น ฮะ เห็นอะไรเหรอ มีตัวอะไรเดินด้วย เฮ้ย เฮ้ย มีตัวอะไรเดินด้วย ไม่ ไม่กลัวกันเลยเหรอลูก โอ้โห ไม่มีใครกลัวกันเลย อย่าเพิ่งเข้าใกล้มันนะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะ ตัวอะไรเอ้านี่มันไดโนเสาร์นี่นะ ไทรเซอราทอปส์เฮ้ยหน้าเหมือนแม่มันเลยนี่ เฮ้ย เอานี่ไงไข่อะไข่ที่เราเอามันมาฟักอะ <laughs> แสดงว่ามันฟักไข่จริงๆด้วยอะเฮ้ย เฮ้ยมันน่าจะใจดีนะ เออมันฟักออกมาแล้ว โอ้โหมันฟักออกมาจากไข่แล้วอะ โอ้ยน่ารักน่ารัก เออถ้ามันโตไปแล้วมันตัวใหญ่เท่าแม่มันทำไง เฮ้ยมันร้องว่าอะไรอ่ะ อูแวเออ อูแว เอ้ยอูแวอูแวจริงด้วย เอ วันนี้นะคะภารกิจของเราก็สำเร็จเลยโอ้โหฟักไข่เสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราเอาเจ้าไดโนเสาร์เนี่ยให้อยู่กับแม่มันนะให้แม่มันเลี้ยงเดี๋ยวมันจะได้โตอยู่แถวเนี้ยเนาะ เอออะไรอะไรไหน พายุโอ้ยนึกว่าไดโนเสาร์วิ่งไล่โอ้พายุมาแล้วฝนจะตก